สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณถนนพระราม2นะแถวแถว ทางเข้าถนนพุทธบูชานะครับ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลบางปะกอก9นะ ด้านขวาในรถก็มาจากดาวคะนองนะครับ จะได้ทราบจุดสักหน่อยหนึ่ง ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับคอมเมนต์นะคอมเมนต์ต่างๆนะครับบางทีสอบถามไปนะ ก็อยากจะทราบนะครับบางทีเพื่อนๆคอมเมนต์กันมานะ ผมก็อยากคุยด้วยนะแต่ไม่รู้มันจะคุยยังไงนะครับบางทีก็คุยไปในคลิปวิดีโอซะเลยนะ ก็เป็นสไตล์ของผมนะ ครับมีอะไรก็เล่าให้เพื่อนฟังบางทีไปเจออะไรไปเห็นอะไรนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมการก่อสร้างนะโครงการด่วนพระราม3ดาวคะนองวงแหวนตะวันตก ก็มาดูความคืบหน้ากันนะครับตอนนี้ก็มีการทำเสา จากที่ว่าทำฐานรากอยู่นานเลยหลายเดือนมากนะครับ นะเลยครึ่งปีอีกนะ ที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมาช่วงนี้ก็มีเสาขึ้นมานะครับ บริเวณนี้ก็เป็นซอย พระราม2นะครับซอย31นะ รถซ้ายนะครับไปดาวคะนอง เรียกว่าซอยที่เข้าไปตรงประปานะตรงนั้นจะไปจ่ายค่าน้ำได้นะครับตรงถนนพระราม2ก็ดูกันนะครับตั้งแต่ช่วง แถวโรงพยาบาลบางปะกอก9นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าต่างระดับดาวคะนองนะครับ ด้านขวารถมาจากดาวคะนองนะครับ นี่นะครับเสาขึ้นไปแล้วนะ ด้านขวาเนี่ยรถมาจาก วงแหวนนะครับ ขึ้นมาแล้วนะเตรียมจะทำเป็นง่ามหนังสติ๊กนะครับ โครงการด่วนพระราม3ดาวคะนองวงแหวนตะวันตก ก็จุดเริ่มต้นนะครับบริเวณต่างระดับบางขุนเทียนนะครับตรงวงแหวนด้วยนะ เป็นทางแบบยกระดับนะครับ แบบ6ช่องจราจรนะ2ทิศทางนะครับคือไป3กลับ3ตามแนวเกาะกลางถนนพระราม2นะครับ เขาก็จะวิ่งตั้งแต่ ช่วง วงแหวนนะครับมาทางต่างระดับดาวคะนอง ตรงนี้ก็มีระยะทางนะครับจากวงแหวนมาแถว โรงพยาบาลบางปะกอก9ก็ 11.6 กิโลเมตรนะครับ พอมาถึงต่างระดับดาวคะนองก็จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาแล้วก็ซ้อนทับไปบนด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ด่วนเฉลิมมหานครเนี่ยเป็นยกระดับใช่ไหมครับโครงการด่วนพิเศษ ดาวคะนองวงแหวนตะวันตกเนี่ยขึ้นซ้อนขึ้นไปอีกนะซ้อนขึ้นสูงเข้าไปอีก นะครับซ้อนขึ้นไปนะจนไปถึง ด่านนะครับด่านสุขสวัสดิ์นะแล้วก็ทำเป็นสะพานขึงคู่ขนานนะครับที่ผมทำคลิปไปนะ ไปเป็นสะพานขึงคู่ขนานนะครับ ข้ามพระราม3ไปเชื่อมต่อ ด่วนเฉลิมมหานครแล้วก็ด่วนพิเศษศรีรัตน์นะครับตรง ต่างระดับบางโคล่ ตรงนี้ก็เป็นช่วงซอย พระราม2นะครับซอย35ครับด้านซ้ายก็วิ่งไปนะครับนอกเมืองนะไปวงแหวน การจราจรเนี่ยก็ ยังถือว่ายังคล่องตัวนะครับช่วงนี้นะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ ก็ยังคล่องตัวนะ คล้ายๆงานหนังสติ๊กนะครับตรงนี้ ก็ทำไป เรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้นะเสาโผล่ขึ้นมาตลอดเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าโรงพยาบาลนครธน จุดนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดนะครับการก่อสร้างในช่วงนี้นะเดี๋ยวก็จะต่อไปอีกนะครับต่อไปจนถึงวงแหวนนะแต่ตอนนี้เข้ามาหยุดตรงนี้ก่อนนะครับก็มีมาตลอดนะตั้งแต่ช่วงต่างระดับดาวคะนองแถวโรงพยาบาลบางปะกอก9นะก็ยาวเรื่อยมาเลยนะครับจนถึงโรงพยาบาลนครธน ก็นำความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆนะครับ จากที่ ทำฐานรากอยู่นาน ตอนนี้ก็ มีเสาขึ้นมาให้ชื่นใจกันนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะเร็วแล้วนะครับตอนนี้นะ อยู่ในช่วงการหล่อนะครับเสานี่ก็จะ หล่อในพื้นที่นะก็จะค่อยๆสูงขึ้นนะเขาหล่อไปช่วงๆนะครับหล่อไปช่วงๆก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น ก็ทำเป็นเสานะครับแบบตอหม้อเดี่ยวนะแล้วก็แยกนะครับ แยกออกเป็นคล้ายๆง่ามหนังสติ๊กนะครับแยกออกไปนะแล้วก็มีคานวาง ด้านบนนะครับรองรับ ทางวิ่ง ด้านขวามองไกลๆนะครับเป็นบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีก็ตรงข้ามกับเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลพระราม2มองเห็นความชัดเจนแล้วตอนนี้ ต่อไปก็จะมีถนนนะครับเรียกว่าเหมือนพื้นที่ถนนเพิ่มขึ้น นะครับเป็นแบบ ลอยฟ้ายกระดับนะ เดินทางไปเที่ยวนะครับ จังหวัดเพชรบุรีลงใต้นะประจวบ ก็ จะสะดวกสบายขึ้นแล้วครับตอนนี้นะท่านที่มาจากเส้นพระราม2นะครับ รถก็จะเบาบางลงไปนะครับใครเร่งรีบก็ขึ้นทางด่วนนะครับ ขึ้นทางด่วนนะครับด่วนพระราม2ดาวคะนองวงแหวนตะวันตกแล้วก็ไปเชื่อมกับมอเตอร์เวย์เลยนะโอ้โหยาวไปเลยนะครับ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และกดสมัครเข้ามานะครับไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ